นาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับหลวงตาธุดงค์ถึงบ้านสาครพัฒนา นะครับบ้านสาครพัฒนา ตำบลหนองแวงอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับบ้านสาคร นะครับมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านสาครพัฒนา อ่าบริเวณด้านหน้านี้ก็จะเป็นโรงเรียน นะครับด้านหน้านี้จะเป็นโรงเรียนนะครับ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับทาง ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับทางเพจ Facebook Live ตั้มดั้มซิ่ง สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะครับยกไว้นะพี่นะ อ่ายกน้ำไว้เด้อคุณแม่เด้อยกน้ำไว้ครับเตรียมพร้อมเลยครับ สาธุสาธุครับผม นี่ก็รดน้ำนะครับ ทีม กู้ภัยตำรวจทางหลวงนะครับน้ำโสมนะครับอำเภอน้ำโสม นะครับ ไหนนะพี่ อ๋อ สาธุสาธุครับ ข้างหน้านี้เป็นเขตโรงเรียนนะครับ พี่ อ่าบอกพี่น้องเราหน่อยพี่พี่ป๊อป ว่าหลวงตาพักจำวัดที่ไหนครับ ฮะ บอกบอกอะไรพี่ข้อมูล <laughs> ให้กล้าบอกพี่ป๊อป เออ โรงเรียนนี่ยังนะพี่ ฮะ
โรงเรียนบ้านน้ำซึมครับ
โรงเรียนบ้านน้ำซึม อ่าอีกประมาณสามกิโล เท่าไหร่พี่
กิโลกว่านี่แหละ
สามกิโลกว่านะครับ สามกิโลกว่า อ่า <laughs> ญาติผมสัมภาษณ์วะพี่ผมว่าสัมภาษณ์ดอก เออ พี่ป๊อปอายกล้องบ่พี่ป๊อปเนี่ย
แต่ว่าเอาเลยมัน
ญาติมันบ่ถือป่ะพี่ โอ้ยจะข้าหลวงตาไหมถ้าหลวงตาท่านแจ้งมาแล้วจะไงก็ชัวร์พี่ กลัวมีการเปลี่ยนแปลงบ่ อ่าพี่ป๊อปบอกว่ากลัวมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ผมก็ได้ยินเหมือนพี่ป๊อปนั่นแหละครับเนาะ ก็รอรับชมกันไปว่าจะจุดนั้นหรือเปล่านะครับ บ้านผือเหลืออยู่สามสิบกิโลครับ บ้านผือสามสิบ อำเภอบ้านผือสามสิบกิโลจังหวัดอุดรแปดสิบห้ากิโลครับ เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อม อ่านั่นแหละครับผม หลวงตาธุดงค์มาถึงยกน้ำนะครับ อ่ายก ยกน้ำเลยคุณแม่เด้อเตรียมยกน้ำถอดหมวกน้ำครับ เตรียมยกน้ำนะครับถอดหมวกด้วยนะครับ อ๋อของคุณแม่จับไว้ไม่ต้องยกเด้อสองแพ็ค สองแพ็คจับไว้ได้ครับ สองแพ็คจับไว้ได้ครับ หลวงตามาถึงเอาร่มออกนะพี่เด้อเดี๋ยวให้หลวงตามาถึงก่อนก็ได้ เตรียมเตรียมยกขนมนมเนยน้ำดื่มขึ้นเลยครับ
นั่งตัวตรงเนอะนั่งตัวตรงไม่ต้องก้มไม่ต้องโผล่หน้าเลย
ซึ่งวันนี้ ก็อากาศร้อนนะครับ สาธุสาธุครับ
ยกน้ำขึ้นเลยครับ
เงยหน้าขึ้นไว้นะครับ โอ้จะชอบจะชอบเนาะ มีสองคนแอบด้วยตัวเล็กเนี่ยโน่น
มาเร็ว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  มานี่มานี่เร็วซุปเปอร์แมนมานี่เร็ว
มาเอาขนมแล้วมาเอาขนมแล้ว
ขนมเร็ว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 
อ่ะเอามาละบาทนี่ผมมีขนมให้เด็กน้อยบ่ได้แล้วบาทนี่ อ่ะเร็วเร็วมาเอาขนมเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
เออ เอาพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วครับ เออ เออ เออเดี๋ยวมีขนมให้ครับ เออ สาธุครับผม คุณยายนะครับ คุณยายนะครับเดี๋ยวจะมีนมขนมนมเนยให้คุณยายนะครับด้านหลังนะครับเนาะ
ครับยกน้ำขึ้นครับยกน้ำ
เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อม
ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับ
คุณแม่จกจกน้ำด้วยครับจกน้ำด้วยน้ำน้ำ ครับสาธุอนุโมทนาบุญครับผม พี่น้องชาวบ้านสาครนะครับพัฒนานะครับ นี่ก็เป็นเด็กๆ อนุบาลนะครับที่มารอรับพรจากหลวงตาบุญชื่น สาธุสาธุครับผม ยกไว้นะครับผมประมาณหน้าอกครับหน้าอก ฮะ สาธุสาธุครับผม ยืดตัวตรงๆไว้นะครับผม อ่าแบบนั้นแหละครับคุณพ่อสาธุ
ยกแล้วครับยกน้ำเร็วเร็วถวายใช่ไหมครับ ถวายแล้วยกน้ำขึ้นยกขึ้นเลย บ้านบ้านบ้าน
อากาศมันร้อนนะครับก็นิมนต์หลวงตาท่านได้พักไว้เรื่อยๆอันหลวงตามาจับไว้เด้อคุณแม่เด้อ ครับหลวงตามาถึงจับไว้เด้ออย่าลืมจับเด้อ
ไม่ใช่จับจับไปความ
จับไว้พร้อมครับจับไว้พร้อม จับถวายท่านนะครับ พูดภาษาอีสานด้วยภาษาไทยด้วยนะครับเนาะหลายท่านก็คงจะฟังออกบ้างนะครับไม่ออกบ้างก็มีนะครับเนาะ ให้คุณแม่ท่านได้จับน้ำไว้นะครับ น้ำที่นำมานะครับ จับถวายท่าน ยกไว้ก่อนนะครับผมสาธุครับผมคุณแม่ เอาซ้อนเอาซ้อนน้ำแล้วจับไว้ได้แม่แบบนั้นละแบบนั้นละเอาซ้อนแล้วจับแบบนั้นเลยครับผม อ่า จับไว้ก่อนนะครับ อ่าสาธุสาธุครับผม ยกน้ำไว้ก่อนเด้อตัวเล็กยกน้ำขึ้นก่อนให้หลวงตารับให้ก่อน คุณแม่ยกน้ำขึ้นเด้อคุณแม่เด้อ นะครับซึ่งก็อากาศร้อนมากนะครับก็จะ นิมนต์หลวงตาท่านได้พักก่อนนะครับนี่พักเท้าอีกสักรอบหนึ่ง ว่าบรรยากาศวันนี้ร้อนมากครับ ร้อนกว่าทุกวันเลยก็ว่าได้ครับวันนี้ นิมนต์หลวงตาพักจุดนี้ ใต้ร่มมะม่วงนะครับ เอาร่มมีป่ะพี่ อ๋อร่มร่มนั้นให้ให้หลวงตาว่าให้ญาติโยมพักหลวงตาจะพักที่ร่มนี้ครับ นี่ตรงนี้เหรอพี่กรณ์ ครับก็ตอนนี้หลวงตาท่านพักร่มนะครับให้พี่น้องเราที่ได้ร่วมเดินพักร่มนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ